คนได้ถึงหนึ่งร้อยบ้านแน่นอน เฮ้ย
เอียง อู้ลงทุนซื้อสายสารไหมอ่ะ
บอมันคนละสาย
อย่าไปตั้งแบบนั้น
บ่ไปนหยังหักเพิ่มไหม
ใส่ดีๆพี่น้องเขียวเหลืองเหลือง
ใส่ดีก็เกี่ยวเหลือง
อีหลี
ใส่ดีแขวคือเหลือง
สุดบ่เห็นจักสุดเลยอ่ะ
เรือ
ยืมชุดผู้ใดใส่วะ
เป็นหยัง
ชุดร้องเพลง
เอา รีวิวแม่
เป็นหยัง เอามันก็ใส่ดี ใส่ดีเลย
นี่น่ะน้อยแท้ว่า
อยู่ไก่เนาะ
อัพใส่เบิร์ดประมาณอ่า ประมาณสามขวดนะครับ
สมาสามขวดอย่างสามกล่อง
ใส่เบิร์ดประมาณสามกล่องนะครับพี่น้อง
สามหลอด
ใส่ดีเลย บ่บ่บ่อยากสิเว้านะเพราะว่ามันดีเลยนะครับดีแบบ
คือเบาเนี่ย
อืม ตามนั่นล่ะ ท่านผู้ใดบ่สั่งเจ้าฟ้าสั่งนะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เขาเห็นกล่องเต็มบ้านอยู่ตอนนี้ <laughs> อย่างนี้เนี่ยปรับฟันขาวเตะ
อ๋อ
มันคือเห็นขาวๆอ่ะ ของแท้คือเหลืองใช่ปะ
ที่มึงในกระจกดิ
อ๋อนี่ อันนี้ขาวขาวเนี่ยเมื่อเมื่อกระจกฟังนี่แบบนี้ นึกว่าอมทามนะ
ไอเจมนั่งอยู่แถว
เนี่ยไม่เห็น ใช้ดีบอกต่อครับผมหลอดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม
ว่าเก้าจุดเก้ายังเลยหาเก้า
ห้าเก้า
เออ
ก็ขายแพงเลยเลย
เอาผักกระขายสำเร็จอ่ะ
Natural Mint Organic Toothpaste มีส่วนผสมของฟอร์มาลีน
เอาไปแบ่งให้คนตายดิ
เอา มันก็ต้องเสียสารฟอร์มาลีนป่าวะ
ว่าได้ใส่
มันจะ สารฟอร์มาลีนมันจะช่วยในการเคลือบฟัน ไปศึกษาเบิง มันจะช่วยในการเคลือบฟันขาว เฮ็ดให้ปากเขาบ่เน่าเฮ็ดให้ปากเขาบ่เหม็นขนาดเฮ็ดให้สมสมยังบ่เน่าเอาภาษานับนับภาษายังซ้ำแขวเฮาแขวบ่เน่าแขวบ่ผุ
ก็ไปเอา
อีหลี ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะพี่น้อง เจ้าอย่าไปใส่หลายเด้อกัดปากเจ้าดิ เขาให้ใส่น้อยๆน้อยๆ
อันใหม่เหรอ พูดออน
อะไรคือฟูดออน ใส่ฟูดออน
น่าจะว่าจะมา แต่ว่า
รีวิวดีรีวิวเด่นครับผม อีหลีนะครับผม หลอดละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับโอ้ร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับใครสั่งแล้วสั่งอีกได้ครับผมสั่งไปท่านาก็ได้นะครับผม บะเสีย
ซื้อซื้อดีวะเนาะมานะ
บะเสียลองมึงครับ เขาต้องรีวิวให้คนเห็น อันนี้นะพี่น้อง ของไปเนี่ย
ไม่ค่อยเอาไอ้หนอ
เขาต้องรีวิวให้เห็นภาพ อันเนี้ยเห็นว่าเนี่ยหลอดหนึ่งหลอดบักไงพี่น้องหลอดไงบ่ไงเอาจะคิดเอาเอาเจ้าเปิดมาปุ๊บมันบ่เจ้าบีบ
บีบมันบอลมีแนวนี้อยู่ข้างใน
อันขออัน
เอามาปุ๊บมันบ่เนี่ย
กระบับไก่
เอาให้พ่อแล้ว
เอา
พ่อนางกินอยู่เต้น
แกมาเจ้าเบิ้งเนื้อข้างในมัน เนื้อ
หยัง
เนื้อข้างในเป็นแบบเนื้อสีเขียวนะครับมันเป็นเนื้อแบบนี้นะครับเขาสามารถเอามาแต้มสิวเขาได้นะครับเนี่ยเขาเป็นสิวเดี๋ยวเขากับแต้มสิวไป เนี่ยเห็นว่าพี่น้องสังเกตดีๆผมเป็นสิวเนี่ยเนี่ย เจ้าเสียว่ามืออื่นเสาขึ้นบ้านนี่บอกเลย
เป็นอย่าง
หน้าลอก
ไอ้อัพเอ้ยหยองพ่อได้หยังกิน
ออมมันออมเครื่องในไก่
พี่น้องนะครับ
ตอนที่
ผู้ใดนาเป็นซิวนะครับสนใจสั่งได้นะครับผมเนี่ย
มันมีตับมีไตมีหยัง
เนี่ยเนี่ย มากไว้นะครับ
พ่อเพียงนี่
มันคือยามากสิวสนิทดีนะครับผม เนี่ยมากไว้มากไว้นะครับทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีแล้วเราไปล้างหน้าออกนะครับผม
เห็นไปโหลดจ้าเห็นไปโหลด
เป็นสิวบ่
บ่เปลี่ยน
ผู้ใดบ่สั่งบ่ได้นะครับผมยาแต้มสิวชนิดดีนะครับผมทาสิวก็ได้ทาหน้าก็ได้นะครับผมสรรพคุณเยอะมากจริงๆครับผมสรรพคุณหลายอีหลีครับอันนี้ ผสมสารฟอร์มาลีนนะครับผมเคลือบเขียวเขียวขาวนะครับผม อ่าอีกอย่างนี้มันสามารถเป็นแป้งเย็นนั่นได้นะครับผมเพราะถ้าหนาไปนาเย็นเย็นเอาผู้ใดฮ้อนๆนะครับ ผู้ใดอาการฮ้อนๆไป นี่สีเขียวนี่ ไม่ต้องใส่แป้งอะไรพี่น้องถ้าใส่นิ้วเนี่ยสีเข้าไปเลยนี่ นี่ เย็นมาก เย็นมาก เคลือบไว้
เออ
เขาเขาจะเคลือบเขียวไว้
เออเอา ไอ้หนูไม่ได้ใส่ดอกวันนี้
เขาบอกว่าเคลือบพิมพ์ไว้สิบห้านาที เอาไปเห็นคอนันตีไปเห็นเขารีวิวตี
อีกครึ่งหนึ่งนะครับอีกอีกครึ่งหนึ่งก็จะได้ร้อยออเดอร์อีกครึ่งหนึ่งอีหลี
นี่นี่เคลือบไว้กันนี่เคลือบไว้ พี่น้องต้องไปใส่วิธีคือผม สรรพคุณอะไรแปดอย่าง
อัพพอมากพะนะ
นี่ นี่ เคลือบไว้ก่อน นี่ เขาต้องเคลือบไว้เคลือบทิ้งไว้ เขาต้องรีวิวแบบให้เห็นกันคักๆเลยครับ
กินได้ป่ะเนี่ยลองกินเบิ้ง
ผู้ใดปากดำนะครับ ผู้ใดปากดำมีซุปดำอันเนี้ยสา มารถซอยปากชมพู่ได้พร้อมโอ้คนนี้มากันครับ นี่นี่ นี่ <laughs> มันคือศพเลย ผู้ใดปากดำนะครับผมนี่เอาไปเคลือบไปเลยครับ นี่
ล่าสุดเจ็ดสิบเจ็ดออเดอร์แล้ว
เอาไปเคลือบไว้ยังศิลาเนี่ย
จะแทนลองเพื่อนได้ไหมคะ
ซอยปาก
จะแทนลองเพื่อนได้ปะ
บ่ได้ เฮ้ยเรามือบ่ได้ นี่ปากสีชมพู เด่นเขียววะ มันเย็นนี่เนี่ย เดี๋ยวมามาเขียวทิ้งไปก่อน มาเขียวแล้วเขาก็มาเนี่ยเนี่ยผู้ใดปากดำพี่ซุปดำนะครับผู้ใดแบบสูบยาดูดูแต่สำหรับ หัวผู้ใดสูบยาแล้วปากดำเนี่ยเอาไปท่าไปเลยครับผม หมดเสือนะอันนี้ยาสีฟันนะมันทับ
ใช้ทา ใช้ทาตาได้ด้วยเอาลองดู
<laughs> มันแสบ ทับแผลได้น้ำได้พี่น้อง
ได้ขึ้นลำมาเนาะ ปากเบยซะน้องมาตา
นี่นี่นี่เนี่ย ไล่ด่างน้ำเลยเนี่ยแบบ เป็นให้ไล่เป็นให้ไล่
ทุกคนสามารถเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะครับผมมันจะมีโปรอยู่สี่โปรนะครับผม
ตอนนี้มีหาโปรแล้วนะครับตอนนี้หาโปรปากก็รีโปรแล้วโปกแล้วนี่
ใช่ไหม
ผู้ใดว่าได้เสือพันสามเสือร้อยห้าสิบเก้าบาทเอา ร้อยห้าสิบเก้านี่คันเจ้าไปซื้อครีมท่าหนาเออเดี๋ยวนั้น เจ้าไปซื้อครีมท่าสิวแห้งก็ร้อยห้าสิบเก้าเด้อันนี้เจ้าซื้อไปรอเดียวนะเจ้าได้ทั้งแต้มสิว เจ้าได้ทั้งอ่า มากปาก เจ้าได้ทั้งสีเขียว ขอข่าวความเนี่ย ราคารีวิวเนี่ย ลงทุนครั้งนี้ดิ แต้มสิวได้ด้วยจริง
หน้าคอยร้อยบอก
หนาอร่อยกว่าเลย มันคือสูบแต่วันนะ เอาละอย่าว่าให้คอยสาผมท้อ สั่งต้องสั่งบ่สั่ง
ตำป้าตำดง
เดือนเท่าไหร่แล้วได้จักออเดอร์แล้ว
ได้หาสิบสามออเดอร์
บ่แม่น บ่แม่น
นี่
หาที่สามออเดอร์เขาอยู่จากออเดอร์
ไปเรื่อยๆ
บ่คิดว่าสิแต่งหน้าแน่เต้
เอาเจ้าก็แต่งไปที่ละ
มันแต่งบ่ได้
แต่งได้ แต่งไปเจ้านั้น
อันนี้มันเนี่ยสิเคี่ยวเกี่ยวให้
บอกให้มาก่อน แบ่งปันมาแล้ว
แปดสิบเอ็ดแล้วแบบหนึ่งหลอด
ฮะ
แปดสิบเอ็ดหลอดแล้ว
มันเป็นมันเป็นแค่ฮีท ความฮีท
ยิงเข่า มีน้ำเปล่า
มันยังยังไม่ทันได้กดชำระ เพิ่งชำระไป
ใต้ปลายทางไหม นี่หลังจากเขาเกลือไว้แล้วนะครับผม เขากลับมาม้วนปากกันออกนะครับ อือหือ
ดีเหรอ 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 สั่งไปแล้วสามหลอดขอบคุณครับ
อืม อื
แปลงร่าง
ม
ปาดื
อ ม
เอาเกียงไอ้เจียงไง
อืม อืมอืม
ยัง ยังเงี้ยว ยังก็
อืมอืมอืม
อ่ะ
อืม
อ่ะไงเป็นยัง
อืม
โอ้
ปากสีชมพู
เอาดิเรียกว่าปากโป
เดี๋ยวนั่นเนี่ยเอาไม่ได้ท่ารีวิวเห็นมาปากชมพูปิ้ง ภาษาบคุณหลายอย่างอีหลีพี่น้อง <laughs> มันยังเป็นฟองวะ น้ำลายเป็นฟองวะ เดี๋ยวถ้าต้องหาน้ำเปล่ากัน หาน้ำเปล่ากันแป๊บนึง
อีกห้านาทีต่อมาบวมหมดนะ มานครพนมเมื่อนี้ บอเมื่อนี้อยู่นี่นะครับ อยู่ข้างบิ๊กซีเนี่ย หลังบิ๊กซีเนี่ย
เขาเลือกกินแต่หยอง
นี่ยังอ่ะ
ทำแป๊บปี้ แป๊บปี้
แท็กซี่
กินแล้วได้หน่อยจังไหมเขา
กระโดดแล้วมันเหียมันหย่อนมันนำทาง
มา
คือ
นำท่า
มา ปากชมพูแล้ว
อันโทรศัพท์
อืม
เนี่ย
เอาดังนี่แหละ
มันปาก
ชื่อผมแถเบียร์ครับเบียร์
มันปากโผล่จริงๆเนาะ
ต้องกินเบียร์นะ
<laughs> มันออกหอนเหรอ
นะ
อันนี้พี่บอยเบิกบานครับ
โอ้ยฮอน
เจ้าของแบรนด์
กรุณาอย่ามาแต่งอย่ามาแต่งอย่ามาแต่งแร่งแต่งแร่งแต่งแร่งแต่ง
อย่าเอาออกข้างนอกหรอก
เอาของบ่แล้ว
ใช้ยาสีฟันหน้าใสเลยแม่นครับผม
เฮ็ดไม่แหมมันเป็นระเบิงกว่า
เมื่อเมื่อต่อไปต่อไป
มันว่าฟอก
เขาเสียของนายสิ
เสียงนั้นเป็นระเบิงกว่าบ่
ปากโปยมันบ่ได้ปู
นี่ข้างนอกมันเรียบร้อย อันนี้ไม่
เนี่ยก็จะมันตีเขียวเลยล่ะ
เอาส่งไปยังก็ไม่เฮ็ดดีๆ
จ้าขาคนยังเหล่ยังวะ
ที่เหลือ อยู่ในร่องเขียวนี่
ได้เก่งเก่งส่งเก่งๆเลย ที่ก่อนหนูเห็นไหมครับเก่งเก่งเลยโกรธ
โอ้โห
พ่อที่วันเก่งมาก
เป็นดังเหลี่ยมมึงดังเหลี่ยม
ไอเจมส์นั่งก็ใช้โทรหาไอเจมส์
แบบว่า
ไปยัง
เราจะไปพูด
เบื้องเขาเสร็จออก
จะเป็นอาชีพนอนจ่ออีเจไปใส่
เสร็จออกปุ๊บโอ้โห
เราเราไป
ดังแรง
ดังเหลี่ยม ดังเหลี่ยมเป็นไหน
ดังแรง
เป็นไหนเป็นไหนบอกว่าดังเหลี่ยมดังเหลี่ยม
ดังแรง โอ้โห
เป็นไหน
ไอ้พ่อไปโรงเรียนเฮ็ดอันดึงเหนียวไหม
ผู้ใด
น้อย
ลูกบังซิวด้วยเนี่ยลูกบังซิวด้วย
มันสั่นไหมวะ
คุณได้โปรโมทสินค้ามาระยะหนึ่งแล้วการไลฟ์สดของเราให้คุณแนะนำโปรโมทสินค้าเชื่อมโยงในไลฟ์สดของคุณ
เฮ็ด เออได้อยู่ ก่อนคือเด็กน้อยไปโรงเรียนบ่สุภาพเรียบร้อย
ได้
อ๋อ
ครับ
มันคืออะไร
ยิงแอดมั้ง
มาได้ อันส่วนบิ๊กซี่แกเต็ม
นี่
ตายแล้วเขาลงมาไปว่าสิไปเข้าห้องน้ำ
อันซาอุ้ยว่า
เหลี่ยมมากเป็นไหนเบิ้ง
อันหมอลำเสือปลามันบอกเลยว่า
เบิ้งเบิ้งไว้เบิ้งไว้ยาสีฟันเบิ้งไว้
ว่าคนนั้นไม่เห็นหมดแล้ว
โอ้ผิดทางภาษาอังกฤษ
กรี๊ดไหม ดีใจเรียกไปบอกมู